ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้ผมจะมาติดฟิล์มกระจกให้กับตัวกล้อง Action 5 Pro ของผมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ เป็นจอสดๆนี่ จอ OLED หน้าหลังเลยนะครับ ก็เวลาขี่รถเร็วๆนะครับ เราก็ ถ้ากลางคืนยิ่งเจอแมลงนะครับ บิน ตัดหน้ารถเงี้ย มันก็จะมาชนพวก กล้องไม่งั้นก็พวกรถเราครับ มันจะมีพวก แมลงมาชนตรงไฟหน้าอะไรเงี้ยนะครับ กล้องนี่ก็มีส่วนนะ ถ้าแบบมันมีแสงมันก็จะล่อแมลงนะครับ เนี่ยมันก็จะอาจมาชนจอแตกได้นะ ผมก็เลยสั่ง ฟิล์มกระจกมาติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องเปล่าๆที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวมาติดฟิล์มกันนะครับ อันนี้ผมก็สั่งมา ประมาณ100นิดๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยติดเลยนะครับ พวก ฟิล์มกระจกเนี่ยครับ ก็มาติดกับกล้อง Actioncam เนาะ ก็ไม่เคยติดนะครับ อันนี้ ก็ในกล่องเนี่ยจะมี 3 ชิ้นนะครับ ก็คือ หน้าจอด้านหน้า แล้วก็ตัว ครอบเลนเนาะ อันนี้ครอบเลน แล้วก็จอหลังนะครับ มีให้ 3 ชิ้น ในกล่องนะครับ อันนี้ ปึ๊บ มีผ้ามาให้นะครับ อันนี้ผมสั่งมา 2 เซตเผื่อมันแตกนะครับ สั่งไว้เผื่อนะครับ เป็น 2 เซต เผื่อมีสักชิ้นที่มันแตกก็จะได้เปลี่ยนต่อได้เลยอย่างนี้ ก็จะมีจอหลังนะครับ นี่จอหลัง แล้วก็จอหน้า จอหน้า แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบเลนที่เป็นวงกลมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดจอหน้าก่อนนะครับ ติดข้างหน้าก่อน แล้วก็ตัวครอบเลนนะครับ นี่จะใช้แอลกอฮอล์แผ่นสีเขียวอันแรกก่อนนะครับ มาเช็ดหน้าจอ กับตัวครอบเลน ทำความสะอาดก่อน ไปแผ่นที่2นะครับ อันนี้เป็นผ้าแห้งนะครับ เป็นตัวแห้งแล้ว โอเค แล้วก็ใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ในการมาแทบๆออก เอาพวกเศษฝุ่นเนาะที่มันติดตามพวกเลนอะไรพวกนี้กับหน้าจอ น่าจะตรงแล้วนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ดูแสง flare ก่อน มันก็ปกตินะครับอันนี้ ใช้ได้อยู่ สะท้อนนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ดีกว่า ไม่มีอะไรมา save ตัวเลนส์เนาะ ที่จริงตัวนี้ก็เป็น ตัวครอบเลนส์แล้วนะครับ มันก็กันเลนส์อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เอาฟิล์มกระจกมาติดอีกทีนะครับ ก็ save ตัว ครอบเลนส์ไปอีกที แล้วก็ตัวเลนส์ข้างในนะครับ โอเค ก็รีบ ไล่อากาศ โอเคครับ ก็เสร็จทั้งตัวครอบเลนส์แล้วก็ตัว หน้าจอด้านหน้าแล้วนะครับ ปึ๊บ มาเห็นไหมครับ ก็สัมผัสได้ปกติ ปึ๊บ ลื่นๆเลยนะครับ โอเคเลยโห ก็เหมือนไม่ได้ต่างจากตอนไม่ติดนะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ใช้ได้เลยครับ ไม่ได้ต่างกันเลยกับตอนยังไม่ติดนะ เนี่ยสัมผัสได้เหมือนเดิม โอเค ก็เหลือแค่จอหลังแล้วครับตอนนี้ น่าจะง่ายสุดแล้ว แต่น่าจะไล่ฝุ่นนานหน่อยเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับ เช็ด จอใหญ่มาก แบบไม่กักเลยนะตัวนี้จริงๆ นี่ผ้าแห้งเช็ด เพราะเวลาเราไปใส่เคสตัวอื่นมันน่าจะฟิต ปุ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับสำหรับการติดฟิล์ม หน้าจอหน้าหลังแล้วก็ตัว ครอบเลนส์ของกล้อง Action 5 Pro นะครับ ก็ Action 4 ก็เหมือนกันนะกับ 3 ก็น่าจะติดประมาณนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาด สัมผัสได้ทั่วไปนะครับ โอเคใช้ได้เลยครับ ลื่นๆเลย สัมผัสได้ทุกจุดนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการติดฟิล์ม ตัวครอบเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวจอหน้า จอหลังนะครับของกล้อง Action 5 Pro นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับ คนที่จะลองมาติดฟิล์มตัวกล้อง Action ดูนะครับ ชุบชุบ สวยงามครับ พร้อมลุยเลยทีนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะชนพวก แมงหรือว่าเศษหินกระเด็นใส่ละเนี่ย อารมณ์เหมือนโทรศัพท์ติดฟิล์มกระจกนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่เคสดูก่อน ก่อนปิดคลิปนะครับ นี่จะเป็นเคส ตัวฟิล์มนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่ของ Action 4 นะ ชึบ โอเค ปกติเลยครับดูฟึบฟึบ สัมผัสได้ทั่วไปเลย เรียบร้อย ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เสร็จแล้ว